โอเคครับผมวันนี้ครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ครับก็กลับมาอยู่ผมช่องโฮมซีกันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กันในเกม T3 Arena กันอีกเช่นเคยนะผมนะซึ่งวันนี้นะผมนะผมก็จะไปทำการรีวิวตัวละคร Labula แล้วผมนะก็คือตัวสีเขียวๆตัวนี้นั่นเองครับนะซึ่งตัวนี้นะครับนะก็เป็นตัวละครตัวเก่าแล้วครับนะ ก็เป็นตัวละครช่วงแรกๆเลยครับนะแต่ว่าผมเพิ่งได้มาวันนี้เองนะคนอื่นเขาได้มานานแล้วแต่ว่าผมเพิ่งเปิดกล่องฟรีและได้มาวันนี้นะ <laughs> นะมันเป็นตัวละครตัวเก่าแล้วครับผมนะแต่ว่า ผมจะทำรีวิวมันทุกตัวเลยครับนะก็ทำมาหลายตัวแล้วครับนะก็เลยจะทำรีวิวตัวนี้ด้วยนะครับผมนะ ซึ่ง skill หนึ่งของตัวละครตัวนี้ครับผมนะก็จะเป็นการยิง damage ออกไปครับผมนะ350 damage นะครับผมนะแล้วเราก็จะได้โล่ชั่วคราวกลับมา350 โล่แล้วครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของ skill ulti นะครับผมนะก็จะเป็นการเรียกคู่หูออกมาช่วยยิงนะครับผมนะ ซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับผมนะก็จะไปเล่นในโหมดศึก ทีม deathmatch นะครับผมนะ โอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาครับนะเดี๋ยวก็ ไปลุยกันเลยครับผม
Three, two,
โอเคครับมา โอ้ด่านนี้มันก็เป็นด่านเก่านะแต่ว่าเขาปรับใหม่นะครับนะให้มันเป็นโทนอวกาศแล้วผมนะ มันก็เป็นด่านเก่าแล้วแหละแต่ว่า เขาปรับเปลี่ยน สีดงสีด่านให้มันแบบ ดูแบบยังไงอะ ออกอวกาศนะ อุ้ย นี่ไง ไม่ตายผมไม่ตาย เฮ้ย แตก นี่ไงเรียกคู่หูออกมา แตกแตกดิแตก อุ้ยอุ้ย โอ้ my god เน็ตเล่นผมอีกแล้ว เนี่ยเน็ตผมนะมันเป็น อย่างเงี้ยมาหลายวันแล้ว ปนโลปนโลปนโลมา <laughs> ตัวละครตัวนี้ถ้าใช้ skill หนึ่งเขาจะตายยากมากครับนะเพราะว่ามันแบบ มันสามารถเรียกโล่มาได้นะ โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยมันยิงใครวะ เพื่อนผมยิงใครวะ เออแตก
Quadruple kill.
โอ้ยตัวนี้ถึงมันจะเป็นตัวเก่าแต่มันก็เอาเรื่องอยู่นะตัวนี้นะ อุ้ย ดูดโล่ดูดโล่
Killing spree.
เออ โถ ไม่ต้องกลัวครับผมเราเรียกเพื่อนได้นะ
Your team is halfway to victory.
เฮ้ย เออโห
Unstoppable.
นึกว่าจะไม่ตาย ดูดโล่อย่างเดียวดูดโล่อย่างเดียว อ้าว ไม่มีหายไปแล้ว
Total domination.
เออ
Rampage on stage. Rampage on stage.
โอ๊ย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 รู้สึกว่า เกือบตาย เออ 10 ตัว แล้ว
Rampage on stage. Your team is about to win.
เออโห12 ตัว
Stage.
ดูดโล่ ดูดโล่ดูดโล่ดูดโล่ <laughs> ยิ่งยิงยิ่งสร้างโล่นะตัวนี้นะแบบว่าใช้ skill หนึ่งนะครับนะ โอ้โหโคตรโล่ตัวนี้แบบ skill หนึ่งมันแบบยังไงอะ skill หนึ่งมันเพื่อแบบเพิ่มโล่อย่างเดียวเลยนะ มาครับผม <laughs> สนุกสนุกไอตัวนี้มัน เวลามันดูดโล่มันเหนียวนะตัวนี้ ไปครับผมเดี๋ยวไปรอบนะเดี๋ยวไปรอบนะครับ โอเคครับผม มารอบสองนะ
2, 1, start.
Let's go Let's go ครับไปครับ
Human sports.
ดูดิโอ้โหมันทำอัปเดตใหม่นี้ปรับปรุงด่านสวยขึ้นนะครับนะ เออ <laughs> ไม่ตายผมไม่ตายครับไม่ตาย อุ้ย เออ เออแล้วงั้นแป๊บนึงเก็บยาก่อน โอ้โหโคตรโกงเลยตัวนี้นะ ตายแล้ว ตายไปแล้วหนึ่ง
Cover me, minion!
อยู่นู่นครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตายจนได้ <laughs> ดูด โลไม่ไหวนะโลชั่วคราว ไม่ไหวนะ มาครับผม เออ
Double kill. Triple kill.
Triple kill อยู่ไหนกัน เออแตกโอ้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  my god ถึงจะดูดโลแค่ไหน โดนลุมก็ตายนะ ตรงนี้แน่นอน
Killing spree.
ไม่มีครับผม เออ
Unstoppable.
มาอยู่นี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมผมไม่เห็น
Your team is halfway to victory.
แตกสอง กระสุนหมดเหรอกระสุนหมด กระสุนหมดเหรอ <laughs> กระสุนหมดเหรอ
Cover me, minion!
เออ
Rampage on stage.
ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ อุ้ยไม่ตาย เออตาย
Rampage on stage.
โอ้ my god โอ้ my god พอดูดโลก่อน โอ้ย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  อยู่ดีๆกระตุก <laughs> อยู่ดีๆกระตุก กระตุกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะ
Your opponents are halfway to victory.
เออยืนอยู่นิ่งๆทำไม เออ ตายไป มาครับผม
Cover me, minion!
โอ้ยดูดโลดูดโลดูดโล
Your team is about to win.
เออ เมื่อกี้ได้โลเปล่าไม่รู้นะ จะตายเอา เฮ้ยทำไมผมไม่ได้โล่วะ เออรู้สึกว่าโล่ผมไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ โอ้ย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  เออโหได้ครับชนะโอเค ก็โอเคแล้วผมนะก็จะประมาณนี้ครับนะสำหรับการเล่น อะไรเนี่ยตัวนะ ลาบาร่าป่ะลาบูล่า <laughs> ลาบูล่าลาบูล่านะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะผมนะที่ค่อนข้างโหดเลยครับผมนะ skill หนึ่งสามารถเรียกโล่ได้นะโล่ชั่วคราวครับผมนะ แล้วก็มี ulti ในการเรียกคู่หูออกมาครับผมนะก็ถึงจะเป็นตัวละครตัวเก่าครับผมนะแต่ว่ามันก็โหดใช้ได้เลยครับนะสำหรับตัวนี้ครับนะ โอเคผมนะสำหรับคลิปนี้ครับนะก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับในคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีผมเจอกันใหม่ครับ